ชีวิตเมียฝรั่ง มาอยู่เมืองนอกต้องทำงานความสะอาด โอ้ยบ่ไปดอกนะคะมีโอกาสเลือกได้ก็ถือว่าโชคดีของทุกๆคนนะคะชีวิตปัจจุบันเราต้องวัดและเลือกได้ด้วยความรู้สึกตัวเอง แต่ถ้าเราไม่ได้ทำเราก็จงอย่าไปเหยียบย่ำเนาะหรือดูถูกคนที่ทำงาน ไม่ว่าในฐานะไหนงานคือเงิน เงินคุณค่าของคนนั้นๆ และก็อิสระชีวิตของเขาและความพอใจภูมิใจของเขานะคะพี่น้องขามีหน้าที่การทำงานอยู่เมืองไทยนะคะ ดีกว่าค่ะ มาเที่ยวเป็นบางทีนะคะ นี่คือชีวิตของ FC ที่เลือกได้แล้วก็เรื่องของน้องๆนะคะที่บอกเข้ามาว่ามีกลุ่มเมียฝรั่งที่ พูดคุยกันว่าเห็นในโลกออนไลน์เหมือนยายจ๋าเนี่ยอะทำงานเฮ้ยบ่ได้หยุดได้อยู่ตั้งแต่มาตั้งแต่ร้านอาหารไทยยันโรงแรมนะเป็นแม่บ้านจนกระดูกเดี้ยง3-4มานี่ก็ 23 ปีในต่างแดนชีวิตทำงานตั้งแต่ก้าวมาถึงนะมันก็เป็นความภูมิใจของเราเนาะการต่อยอดและหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำได้ แต่ทีเนี้ยสาวๆรุ่นใหม่นะคะในปัจจุบันปัจจัยการมาเริ่มต้นในต่างแดนเราต้องเอาความรู้สึกและอดทนตัวเองจริงๆ บอกอย่างนี้เลยนะ เพราะเดี๋ยวนี้ยายจ๋าขอบอกเลยว่าความอดทน ของสาวๆ ไม่ได้มีเทียบเท่า เนาะกับรุ่นเก่า นะที่จะต้องทน เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนมีความรู้ ทุกคนมีความสามารถหาเงิน มีโอกาสเลือกมีสิทธิ์เลือก นี่คือเน้นคนที่เลือกได้ ที่จะอยู่เมืองไทยมีเงินเดือนส่ง สามีส่งให้งานการไม่ต้องทำและเราหางานเสริมเติมในเมืองไทยได้ด้วยตัวเอง ต้นทุนของแต่ละคนแตกต่างนะคะเนาะการเริ่มต้นก็แตกต่างและความโชคดีที่ได้ผัวฝรั่งก็ไม่เหมือนกัน เอาจริงๆ หลายๆ คนเขาก็อยากโชคดี อยากสบายอยากเป็นคุณนายกันทั้งนั้น แต่มันไม่ได้ มันก็ต้องหาลู่ทางหรือหาทางออกทางรอดให้ชีวิตของตัวเองนะคะในข้อปัจจัยเนาะ ทีนี้มีคอมเมนต์นี้โอ้โห สวัสดีค่ะยายจ๋าพูดถูกใจ ทุกอย่างค่ะ อย่างน้องสาวเขาจบปริญญานะคะที่เมืองไทยเป็นครู เรียนอย่างเดียวอยู่เมืองไทยทำอะไรไม่เป็น พอมาอยู่เมืองนอกโอ้โห เก่งมากนะคะเก่งนะคะทำงานรับจ็อบทุกอย่างที่เป็นงานสุจริต แล้วเก่งภาษาเร็วมาก เก่งกว่ายายนาอีกนะคะ ขยันอดทน ตอนนี้ได้เป็นคนคุมเครื่อง มาหลายปีแล้ว คุมงานที่โรงงานนะคะ แถมได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีก ต้องต่อสู้ค่ะยายจ๋า ยายเองก็ต่อสู้หัวชนฝาเหมือนกันค่ะ งานที่เมืองนอกทุกอย่างมีเกียรติ อยู่ที่เราถนัดและเก่งด้านไหน ภาษาก็สำคัญมาก แต่ปัจจุบันทุกวันนี้งานหายากมากค่ะยายจ๋าฝรั่งบางคนก็เลี้ยงเมียดี เมียไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านก็มีและก็โชคดีไป แต่อย่างสามียายต้องหากินเองช่วยเขาทำงานด้วย ถึงจะมีเงินเที่ยว ถ้ารอให้เขาเปย์อย่างเดียว โดนเขาถีบส่งแน่นอนมานะ <laughs> อันนี้สำหรับสามียายนะคะ ขนาดถูกเขานอกใจ อยากเลิกเขาก็ไม่ยอมเลิกให้ แถมขู่สารพัด เขาบอกว่าถ้าเลิกกับเขา เขาจะยึดของที่ให้คืนทั้งหมด ว่าซั้น ที่จริงก็อยากจะเล่าเรื่องของเจ้าของให้มากกว่านี้นะ แต่ก็ยังไม่พร้อมพอที่จะมาเล่า ยายเคยปล่อยให้เขาเข้าไปอยู่พัทยาคนเดียว เขามีผู้หญิงมาอยู่ในโรงแรมด้วยเกือบ 1 เดือนเฉยเลย ผู้หญิงตามตื้อ 11 เดือน บล็อกแล้วบล็อกอีก ผู้หญิงก็ยังไม่หมดความพยายามนะคะ เอาเบอร์เพื่อนนะคะ พยายามเขียนมาเป็นระยะระยะ เขาอ่านจบเขาก็บล็อก แต่ยายก็ได้อ่านนะคะ ได้เห็นทุกอย่างด้วยนะคะ เขาเปย์จนผู้หญิงอยากได้ไม่ยอมปล่อยเลยแหละค่ะ ขนาดรู้ทั้งรู้แรกว่ามีเมียแล้วผู้หญิงเขาก็ยังไม่สนใจ เขาอยากได้มาก เพ้อเจ้อพร่ำเพ้อหาไม่ยอมหยุด ทั้งๆ ที่ฝรั่งเขาบล็อกตั้งแต่กลับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ยังตื้อเขาอยู่ อยากได้ฝรั่งขนาดอยากได้มากโดยไม่สนใจว่าเขาพร้อมที่จะแย่งสามีของยาย มันไม่ยอมสานต่อนะ มันบอกแค่ไปเที่ยวแล้วไม่ยอมเลิก ยายนะคะ ไม่ยอมเลิกกับยายก็คือเลิกกับเมียเนาะ ไอ้สาวที่มันยังบอกว่ายายเป็นคนผิดเอง ไม่ยอมไปกับเขา เขาโกรธเลยทำใส่ยายว่าซั่น สามีบอกว่าก็ไม่ยอมไปกับเขาเองเนาะ อันนี้เนาะ เขาก็เลยโกรธทำใส่ คือการไปมีผู้หญิง แต่พอเดินทางกลับมาที่สวิตเขาก็บล็อกทุกอย่าง แต่ผู้หญิงไม่ยอมจบ เขาคุกเข่าขอโทษทุกอย่าง เขาเข็ดแล้วจะไม่ทำอีก แต่ความดีของเขาก็มีเยอะค่ะ มีเรื่องเดียวเขานอกใจค่ะ คอยดูว่าเขาจะเข็ดผู้หญิงตามตื้อเขาจริงไหม หมายถึงคนที่เขาออกไปเที่ยวผู้หญิงกลางคืนนะคะ นะคะ นี่ก็เป็นข้อหนึ่ง แต่ความจริงนะ การเราปล่อยสามี บางที การที่เราปล่อยสามีไปเที่ยวคนเดียวในเมืองไทย เราไปเมืองไทยเราอยากมีเวลาส่วนตัวเราปล่อยให้ผัวไปพัทยาคนเดียวแล้วเราไปหาครอบครัวไอ้เคสแบบนี้เกิดขึ้นมากมายนะสุดท้ายแล้วเนาะสุดท้ายแล้วผู้ชายนะคะฝรั่งเขาก็จะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเดินเนาะเห็นสาวแล้วเขาทำงานนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดขึ้นถ้าย้อนมองจริงๆที่ฝรั่งพูดคำประชดผิดที่เธอเพราะเขากลับมาเขาก็ไม่ต่อยอดถูกไหมมันก็เป็นสิ่งหนึ่งต้องมาพินิจพิจารณาและการผัวเมียถึงจะผิดนะพลาดถ้ายังเหลือความดีที่มาบวกลบคูณหารกันได้นะคะเราก็อยู่ด้วยกันได้และหนึ่งสิ่งนะการที่ผู้หญิงมาอยู่เมืองนอกและมีงานทำเหมือนยายนะคะเรามีงานทำมีหลักค้ำประกันตัวเอง การที่ถึงเวลาจะเลิกลาจริงๆเราหายห่วงและผู้ชายบางที นะฝ่ายหนึ่งโอเคช่วง happy เขาซื้อกินเขาจ่ายแต่พอมานึกถึงย้อนเขาก็ไม่ยอมทิ้งเมีย นะ นึกถึงในสิ่งที่อยู่ด้วยกันนี่คือหัวใจของคู่ของคุณยายที่ส่งมาให้ยายจ๋าฟังนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองพินิจพิจารณาเป็นเคสเคสหนึ่งเราอายุมากสองเราอยู่กันมานานสามเราเป็นคนปล่อยเขาไปหรือเปล่าหรือเราขาดตกบกพร่องอะไรคำว่าชีวิตคู่มันต้องมีระหว่างสองคนอันนี้เห็นได้ชัดเลยฝรั่งพูดเองเลยว่าที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะตัวเองปล่อยให้ฝรั่งไปคนเดียว เขาก็เลยทำประชดคำนี้ก็เต็มๆเลยนะโอเคเขายอมบล็อกเขาให้ดูสาวแชทมานะคะพยายามตามตื้อเพราะเคยได้ในสิ่งที่ไป อย่าลืมว่า happy นะโอ้ honey ที่รักนะ no มี have money have lady มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ฝรั่งเข้าไทยถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดปัจจัยถ้าเรารัก และยังอยู่กับเขานะเราไปที่ไหนเราไปด้วยกันแต่ถ้าถึงเวลาขนาดเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันยังเขาเรียกว่าออกนอกเส้นทางหรือทะเลถลาย หาความสุข ทางอื่นโดยที่ไม่ใช่เรา เรามีหลักของตัวเองเราให้นึกถึงคุณค่าของตัวเองให้มากและมองเปลี่ยนทันทีเลย รักเหรอกินไม่ได้นะ สุดท้ายแล้วเรามามองผลประโยชน์เราควรอยู่หรือปล่อยเข้าไปแบบนี้หรือจะคิด ปล่อยวางหาใหม่นะเราก็ต้องมาไล่ตาม เกณฑ์อายุของเราด้วยเนาะแล้วสภาพความเป็นจริงด้วยนะคะพี่น้องขาทุกเรื่องราวมันมีเหตุและผลของมัน ยายจ๋าถึงบอกว่าเราจะเหมารวมกันไม่ได้แต่ละเคสก็จะแตกต่างกันไปนะคะแต่การวิ่งตามผัวโดยชนิดที่ว่าเราพึ่งเงินเขากระเป๋าเขา ไม่มีเขาแล้วเราลำบากนะ นั่นคือเป็นความทุกข์ ที่จะทำให้ฝรั่งนะคะพูดได้เต็มปากเลยว่าเราขาดเขาไม่ได้อันนี้จริงและเขาก็จะเหยียบเราไปเรื่อย หลังจากที่เขาหมดรักนะ หมดเห็นคุณค่าของเรา ตอนยามเขารักเขาก็อุ้ม เขาก็ตุ้ม เขาก็ให้ เพราะเขามีความสุข แต่พอเริ่มเฉื่อยชานะคะ เขาวิ่ง เขามีเงิน เขาซื้อความสุขเขาได้ เรายังลื้อรั้งเขาไว้ เพราะเราไม่มีทางไป อันนี้แหละคือจุดหนึ่งอยากให้ทุกคนที่มาเริ่มต้นใหม่ จะทำยังไงกับชีวิต ถ้ามันเกิดขึ้นแบบนั้น เราจะอยู่ในเลเวลไหน มันก็อยู่ที่ตัวเราเลือก พี่น้องคะ ว่าแล้วก็ไปจ้า เข้าครัวก่อนพี่น้อง ลูกหลานสิมาแล้ว โอ้ย หิมะวิ่ง น้ำแข็งลง ฝนตกเป็นเม็ดๆ ลงไป วิ่งผ่านแดดมาหน่อยนึงนะ โอ้ย เปิดก่อนเด้อ ให้หลานมาถึงบ้านก่อนนะคะ ยายดากับฝรั่งน้อยเนาะ ไปเข้าครัวค่ะ